สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้บีจะพาเพื่อนๆทุกคนมาดูบ้านเกรดพรีเมียม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกรดพรีเมียมเป็นยังไงนะคะบีเลยต้องสวยหน่อยวันนี้เห็นไหมเนี่ยว่าสวยมากเนี่ยต้องช่วยซูมหน่อยว่าสวยมาก <laughs> ให้เกียรติบ้านไงบ้านสวยพรีเมียมขนาดนี้มาค่ะเดี๋ยวบีพาดู นี่นะมันว้าวตั้งแต่อะไรนี่นี่นี่ ว้าว มาเลยหน้าบ้านนะคะมีประตูใหญ่นะคะสำหรับรถเข้าเนาะก็จะเป็นประตูรีโมทอัตโนมัติแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ได้เอารถเข้าเราจะเดินเข้าเดินออกปกติเนี่ยนะคะของคนในบ้านเนี่ยนะก็เข้าประตูเล็กได้ค่ะ ท่าแดง เข้ามาแล้วค่ะมาเลยใช้สอยของบ้านหลังนี้นะคะพอเราเปิดประตูมานะคะอันนี้เลยค่ะคือโรงรถที่กว้างมากจอดรถได้สองคันเลยค่ะเป็นรถอะไรก็ได้นะเพราะว่าตรงเนี้ยค่ะเราให้แอเรียที่เยอะมากเลยจอดรถสองคันเต็มๆไปเลยค่ะแล้วอันนี้หน้าบ้านนะคะ นี่เป็นประตูไซส์พิเศษนะคะเป็นไซส์กว้างกว่าประตูปกติทั่วไปนะคะ มันจะใหญ่มากนะถ้าเพื่อนๆเห็นนะสูงจากแบบจากหัวนี่นะบีสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบหกนะคะก็คือแบบสูงขึ้นไปเยอะมากเลยไซส์ก็คือกว้างมากแล้วความพิเศษของบ้านหลังนี้คือทั้งบ้านเนี่ยนะเป็นประตูไซส์พิเศษหมดเลยค่ะก่อนจะดูภายในบ้านนะคะเดี๋ยวบีจะนำเสนอนอกจากโรงจอดรถที่มันกว้างขนาดนี้แล้วนะคะมันก็จะมีระบบไฟ ระบบกล้องวงจรปิดค่ะมีกล้องวงจรให้เห็น ความปลอดภัยกับบ้านหลังนี้นะคะล้อมรอบไปด้วยความปลอดภัยแล้วก็ไฟนะคะแสงสว่างที่เพียงพอกับลานจอดรถนะคะแล้วก็ดูฝ้านะคะไม่ว่าจะเป็นตัวระแนงไม้ด้านข้างของบ้านแล้วก็ฝ้าฝ้าสูงนะคะก็คือสวยมากเราเข้าไปดูด้านในกันค่ะ แทนแทน แทนแทน you welcome เปิดด้านเดียวแต่ถ้าเราขนของเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเปิดได้สองด้านเลยแทนแทน เชิญค่ะ ดีไซน์ตรงนี้เนาะเป็น ตู้เก็บรองเท้าค่ะอันนี้คือเก็บจริงคือเยอะมากเลยแล้วก็เก็บของค่ะอาจจะเก็บเป็นพวกร่มหรือว่าเออสิ่งของที่เราจะวางไว้ตรงนี้ในการสะดวกสบายในการเข้าออกบ้านแล้วก็จะเก็บไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้เป็นเป็นที่นั่งพักไม่ว่าจะการเตรียมตัวออกจากบ้านนะคะตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่พักแล้วก็ใต้นี้ค่ะเราจะไม่เสียพื้นที่ใดๆเลยใต้นี้เราก็ยังจะเป็นตู้เก็บของได้นะคะนี่เป็นแบบพิเศษนะคะนี่ไม่ไม่ปึงปังนะคะเนี่ยไม่ปึงปังนะ นี่ soft ค่ะน่าเห็นไหม soft นะนี่ยังไม่ได้เข้าบ้านนะคะเดี๋ยวบีจะ present อะไรนี่เลยค่ะ ความเรียบหรูของกระเบื้อง ลายกระเบื้องที่เป็นแผ่นใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นลายที่อยู่ ตรงทางเข้าบ้านเลย พอเปิดประตูเข้ามา พื้นเราจะดีไซน์ด้วยกระเบื้องแผ่นใหญ่เป็นลายแบบนี้นะคะ แล้วผนังฝั่งนี้ก็คือคิคุอาโนเนะน่ารักน่ารักค่ะเพราะบ้านหลังนี้ก็คือมีลูกเล็กนะคะ อยากได้โซนที่เป็นความน่ารัก นอกจากหน้าบ้านที่สวยแล้วนะคะ เพื่อนๆสังเกตนะคะ บ้านหลังนี้ โถงกว้าง พร้อมด้วยโคมไฟระย้าอัลล่า นี่ chandelier หรือเปล่าเนี่ย <laughs> แล้วโคมไฟนะคะ เราก็จะมีดาวไลท์เนาะเพิ่มความสว่างแล้วก็ความสวยงาม แล้วบ้านหลังนี้นะคะ ดูสิคะ เจ้าของบ้านปักเองนะคะ รูปที่เห็นสวยงามมาก เขาก็เลยเอาไฟ ส่องเนาะมาส่องรูปภาพสวยงามมากเลยค่ะ แล้วความลงตัวของมันคืออะไร บ้านหลังนี้ด้วยความที่เรายกสูง พื้นเพดานฝ้าสูง ฝ้าหลุมและมีโคมไฟระย้า ข้างบนก็มีช่องแสงค่ะ ช่องแสงนี่เป็นยังไง ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ มีช่องรับแสงที่เหมาะสมลงตัวมากกับบ้านหลังนี้ค่ะ ผ้าม่านสองชั้นนะคะ มีทึบแสงนะคะ แล้วก็โปร่งแสงนะคะ แล้วรอบบ้านเนี่ยค่ะ กระจก ดีไซน์กว้างแล้วก็โปร่งสบายด้วยด้านข้างที่เป็นกระจกบานใหญ่นะคะ ก็จะมีผ้าม่านเยอะหน่อยนะคะ ตกแต่ง built-in ด้วยสไตล์มินิมอลก็คือจะโทนไม้โทนอบอุ่น สีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ พื้นกระเบื้องตรงห้องรับแขกเราเล่นลายกระเบื้องเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดมุมตัดคิ้วด้วยเส้นทองค่ะ สวยค่ะ เพิ่มความฮารุฮารา <laughs> สวยงาม แบ่งโซนพื้นด้วยกระเบื้อง และถัดมานะคะ เราจะแบ่งเป็นโซนโต๊ะทานข้าวนี่ค่ะ เราก็ตัดลายด้วยกระเบื้อง สวยงามแบบนี้อีกแล้วค่ะ เราจะเล่นลายในทุกๆจุดนะคะ เพราะว่าบ้านหลังนี้อย่างที่เราบอกตั้งแต่แรกที่บีแจ้งไว้ก็คือ มันคือบ้านพรีเมียม ตั้งโต๊ะทานข้าวสำหรับครอบครัวใหญ่ได้เลยค่ะ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะวางโต๊ะหรือว่าเฟอร์นิเจอร์ใดๆก็ได้นะคะ อันนี้ที่บ้านนี้ก็คือวางโต๊ะหินอ่อนใหญ่นะคะ ถัดมานะคะจะเป็นโซนเครื่องดื่มและเบเกอรี่ นี่โต๊ะนี้ก็คือสามารถทำอาหารทำเบเกอรี่ได้เลย แล้วก็จะมีตู้เย็น มีซิงค์ล้างจาน แล้วก็ตรงนี้เลยโซนเบเกอรี่สามารถอบสามารถทำไมโครเวฟหรือทำอาหารใดๆได้เลยตรงนี้ เสร็จจากตรงโถงหน้านะคะ ที่เป็นห้องรับแขกโต๊ะทานข้าว แล้วก็โซนทำเบเกอรี่แล้วก็อาหารนะคะ ตรงนี้ถัดมาค่ะจะเป็นโซนในห้องแล้วก็เอ่อจะเป็นในโซนซักล้าง ด้วยความที่เราคำนึงถึงความปลอดภัยเพื่อนๆดูนะคะเราเปลี่ยนพื้นกระเบื้องนะคะจากเดิมทีที่จะเป็นแกรนิโต้นะคะเราสลับมาเป็นพื้นที่เป็นพื้นไม้ที่มีความสากของหน้าสัมผัสเพื่อที่เราจะไม่ลื่นค่ะเพราะบริเวณต่อไปมันคือบริเวณซักล้างนี่ค่ะเรา built-in built-in โซนซักล้างนะคะตรงนี้ก็จะเป็นใส่เอ่อไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้านะคะเครื่องซักผ้าแล้วก็อื่นๆใดๆเลยตามที่เราสามารถวางได้ บ้านหลังนี้นะคะสเปคนะคะสามนอนสามน้ำมันจะมีห้องนอนใหญ่เดี๋ยวบีพาไปดูเนาะ master room แต่ว่าอันนี้ก็คือจะเป็นห้องน้ำข้างนอกสำหรับแขกหรือนี่ห้องน้ำน่ารักเลยมินิมอลน่ารักเรียบหรูสวยงามค่ะ นี่เป็นอีกห้องหนึ่งนะคะคือห้องรับแขกเนาะที่เราทำไว้ความงามของประตูอีกแล้วประตูที่นี่นะคะสำหรับบ้านหลังนี้จะไม่มีประตูอะไรที่เหมือนกันเลยบานประตูทุกบานประตูถูกคัดสรรแล้วก็เลือกมาด้วยความตรงใจของเจ้าบ้านเลยอันนี้ก็จะเป็นประตูลายเฉียงค่ะประตูลายไม้เนาะเฉียงเฉียงอันนี้จะเป็นห้องเอ่อถึงตึงห้องรับแขกอีกห้องนึงค่ะตรงนี้ built-in ทั้งหมดนะคะเราจะไม่เสียพื้นที่เลยนะคะสามารถที่จะวางของได้ตรงนี้ก็คือในอนาคตก็คือจะตั้งทีวีได้ ตรงนี้จะเป็นโซนมุมของเครื่องแต่งตัวเสื้อผ้า ไม่เสียพื้นที่เลยเพราะว่าเราทำติดผนังถึงฝ้าเลยค่ะสามารถที่จะใส่ของได้เลยนะคะ ห้องต่อไปกันค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นห้องเรียนรู้ของน้องแสนดีค่ะก็จะมีโต๊ะทำงานของน้องเนาะโต๊ะเรียนรู้ของน้องแล้วก็น้องก็เล่นเปียโนเก่งซะด้วยค่ะ ดูความสวยงามนะคะต่อไปเป็นห้องนอนของน้องแสนดีค่ะมาเลยแต่แต่เดี๋ยวนำเสนอก่อนเดี๋ยวนำเสนอก่อน โฮซันนา ชื่อน้องแสนดีเองค่ะสีชมพูสวยเลยมาเลย คือห้องน้ำในตัวนะคะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าค่ะ built-in ตู้เสื้อผ้าแล้วก็ห้องแต่งตัวของเด็กหญิงจิ๋วนั่นเอง อันนี้ห้องนอนค่ะ พื้นพื้นกระเบื้องในแต่ละส่วนของแต่ละห้องนะคะเราก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนตามความชอบของลูกบ้านค่ะเราดีไซน์เป็นประตูบานใหญ่นะคะอันนี้คือประตูนี่คือเท่ากับผนังห้องเลยนะคะด้วยความที่ว่าเรา เรามีสวนไงคะ เราจะไม่ปิดผนังทึบมองไม่เห็นสวนค่ะเราเปิดกว้างเป็นผนังกระจกนะคะเราจะมองเห็นสวน แดดในยามเช้าอ่อนๆสวยมากเลยค่ะห้องนี้ เดี๋ยวเราจะเดินทะลุไปฝั่งนู้นเลยค่ะไปเจอกับห้องนอนใหญ่นะคะ แทนแทน เป็นยังไงเดินทะลุได้เลยนะจ๊ะ ประตูห้องนอนใหญ่นะคะดีไซน์ด้วยสีฟ้านะคะเพราะว่าเจ้าของชอบมาเรามาดูข้างในกัน ว้าว สวยมากเลย ก็จะมีมุมโต๊ะทำงานค่ะแล้วก็เตียง built-in สามารถวางของวางเครื่องตกแต่งได้เลยแล้วมีห้องลับด้วยนะนี่สวยไหมมันจะแบ่งเป็นสองโซนนะคะโซนแรกก็คือโซนของ เตียงนอนอันนี้ก็คือเราจะนอนนะคะแล้วก็ในเรื่องของการแต่งตัวห้องน้ำมาดูกันค่ะอยู่ข้างในนี้ ว้าว ห้องนี้นะคะพอเปิดเข้ามาก็จะมีหน้าต่างชมสวนได้ด้วยนะดูสิดูสิแล้วก็ห้องน้ำค่ะอยู่ในนี้เลย นี่ประตูห้องน้ำสวยไหมถ้าเพื่อนๆสังเกตนะคะจะดูว่าประตูอย่างที่บีบอกไปตั้งแต่แรกประตูจะไม่เหมือนกันเลยแล้วก็แต่ละห้องเนี่ยโคมไฟอ่ะปาดูโคมไฟอันนี้น่ารักมากเลยเห็นไหมดูสิ เออแต่ละห้องก็จะมีโคมไฟไม่เหมือนกันเลยเป็นยังไงล่ะมันพรีเมียมไง แทนแทน มีอ่างอาบน้ำด้วยนะดูสิ ว้าว อ่ะอาบน้ำก็คือนอนชมสวนได้เลยแก้ผ้าชมสวน <laughs> ห้องน้ำนี้สวยมากค่ะก็จะมีหลายโทนนะคะโทนชมพูโทนฟ้าแล้วก็ในฝั่งนี้นะคะนี่ถ้าเพื่อนๆมาดูก็จะเป็นโทนสีดำค่ะสีดำสีทองสวยมากเลย เราสามารถที่จะมองเห็นวิวสวนค่ะ แช่สบายเลยห้องนอนทั้งสองฝั่ง คือมันจะเป็นกระจกนะคะก็คือมองเห็นมองเห็นด้านข้างของบ้านแล้วอีกมุมนึงเราก็สามารถมองเห็นวิวสวนได้นี่ไง ว้าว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  ว้าวว้าวไหม สวยมากค่ะเป็นอะไรที่พรีเมียมแล้วก็ลงตัวสุดๆเลยค่ะกับบ้านหลังนี้ทุกอย่างถูกคิดแล้วก็ถูกออกแบบมาแล้วเป็นดีไซน์ที่เยี่ยมยอดสุดๆไปเลยค่ะ นอกจากจะมีสวนใหญ่แล้วนะคะบ้านหลังนี้มีความพิเศษตรงไหนอีกมันมีพูลวิลล่าค่ะเพื่อนๆเสียงสูงนิดนึงมีพูลวิลล่าโอ้โห สวยงามอันนี้จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของสวนนะคะแล้วมานี่มานี่ อ่ามุมจิบกาแฟจ้า เดี๋ยวจีบให้ดู จีบให้ดู เป็นไง เป็นไงคะ อันนี้คือในครัวนะคะ ในครัว แล้วก็พอทำพอทำอาหารเสร็จนะ รับอาหารจ้า อย่างนี้เหรอ แล้วก็นั่งกินตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ชมวิว ชม ชมสระน้ำได้เลย เป็นยังไงคะ ชมความงามแล้วก็พรีเมียมของบ้านหลังนี้แล้ว เพื่อนๆสนใจอยากมีบ้านไหมคะ ใครสนใจติดต่อบีมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านแบบไหน ไซส์อย่างไรติดต่อมาแล้วบีจะหาบ้านที่ดีแล้วก็เหมาะสมให้กับลูกค้า แต่ว่าถ้าบางลูกค้ารู้สึกว่าเอ๊ะมีคำถามสงสัยหรือว่าติดบางสิ่งบางอย่างก็คือคุยกันปรึกษากันได้ค่ะบีจะหาบ้านที่ดีแล้วก็เหมาะสมให้กับลูกค้าเองค่ะ วันนี้ก็คือ bye bye กันก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ